รายการหนึ่งของฮ่องกง ได้ทำคลิปเตือนชาวฮ่องกงว่า อย่าเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่เมืองไทย โดยที่คุณไม่รู้จัก และห้ามเอาของลึกลับที่ได้ฟรีกลับมา เพราะอาจจะรู้ตัวเมื่อสายเกินไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวนี้นำมาจากช่องหนังสยองขวัญของชาวฮ่องกง โดยเขาได้เล่าเคสที่มีคุณป้าชาวฮ่องกงคนหนึ่งมาเที่ยวเมืองไทย และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ชีวิตของเพื่อนเธอจากไป เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงปลายยุค 90 หญิงกลางคนชาวฮ่องกงคนนี้มีชื่อว่าคุณป้าเอเลน เธออายุราวๆ50 กว่าๆ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในฮ่องกง แค่รายได้จากค่าเช่าแต่ละเดือน ก็ทำให้เธอมีชีวิตอยู่แบบสบายๆ โดยไม่ต้องทำงานอะไรเลย เธอมักจะไปรวมกลุ่มอยู่กับเพื่อนสนิทของเธอ ในประเทศฮ่องกงมีศัพท์ที่เรียกว่าสมาคมแม่บ้านที่ช่างเมาส์ช่างเจรจา เรียกว่าซี่ไหล เป็นศัพท์แสลงมาจากภาษากวางตุ้งที่เอาไว้ใช้เรียกกลุ่มหญิงวัยกลางคนที่ไม่ทำงานนอกบ้าน ชอบจับกลุ่มเมาส์และรู้ทุกเรื่องของชาวบ้าน ความหมายก็เหมือนกับป้าข้างบ้านของไทยเรานั่นเองค่ะ กลุ่มของป้าเอเลนเป็นกลุ่มอาจุมาที่ร่ำรวยแบบไม่ต้องทำงานทำการเช่นเดียวกัน พวกเขาได้กำไรจากหุ้นและการลงทุนอสังหาริมทรัพย์กันแบบยกแก๊ง ดังนั้นชีวิตของแก๊งนี้จึงมักรวมตัวสังสรรค์หากิจกรรมบันเทิงทำตลอด และที่ขาดไม่ได้ก็คือการไปเที่ยวต่างประเทศ และแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็เลือกที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย ทุกอย่างถูกจัดโดยบริษัททัวร์ชั้นนำ ไกด์ได้จัดการตราเตรียมให้ครบทั้งตั๋วเครื่องบิน โรงแรม และโปรแกรมท่องเที่ยว 1 สัปดาห์เต็มๆ ที่พวกเขามาเที่ยวในเมืองไทย 3-4 วันแรก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสนุกสนาน แก๊งของคุณป้าเอเลน เหมือนได้ย้อนวัยกลับไปสมัยมัธยมที่มีความสุขสนุกสนานกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเจอ จนกระทั่งคืนก่อนกลับ ระหว่างที่พวกเขานั่งกินบุฟเฟ่อาหารเช้าในโรงแรม จู่ๆเพื่อนคนหนึ่งในแก๊งก็พูดขึ้นมาด้วยอาการตื่นเต้นว่า เธอมีญาติห่างๆคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายปีแล้ว และญาติคนนี้ก็ได้บอกเธอว่า คืนนี้จะมีหมอผี หรือครูบาอาจารย์ทางไสยศาสตร์ท้องถิ่นมาประกอบพิธีกรรมพิเศษที่หาดูได้ยาก ในเวลานั้นพวกเธอคิดว่า ช่างเป็นความโชคดีซะเหลือเกิน ที่พิธีกรรมในคืนนี้ อยู่ห่างจากโรงแรมที่พวกเธอพักไม่ไกลกันมากนัก ถึงแม้ว่าแก๊งของคุณป้าเอเลนนั้นจะไม่ใช่สายมูก็ตาม แต่พวกเขาอยากไป เพราะอยากเห็นอะไรที่แปลกๆ โดยเฉพาะความเชื่อแบบโบราณของไทย เพราะจะได้เอาไปเม้าท์มอยกันหลังจากที่กลับกันไป และแน่นอนว่าสถานการณ์ที่ได้แอบไกด์ออกไปเที่ยว มันช่างฟินไม่ใช่น้อย เหมือนว่าได้ออกไปผจญภัยแบบอิสระ โดยไม่ต้องรีบร้อนทำตามตารางเวลา แบบที่ไกด์ทัวร์จัดเอาไว้ให้ เมื่อแก๊งของคุณป้าได้วางแผนการเที่ยวเสร็จเรียบร้อย ก็หัวเราะกันคิกคัก พูดด้วยอารมณ์คึกคะนองอย่างสนุกสนานว่า ถ้าสิ่งลี้ลับมีจริงก็ดีเลยสิ ฉันจะได้ไปขอพร ขอให้หุ้นขึ้น และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนด้วย และคืนนั้นหลังจากที่ทานอาหารเย็นกันเสร็จ แก๊งของคุณป้าก็รีบออกเดินทางไปตามที่อยู่ที่เขียนเอาไว้แบบลวกๆ บนกระดาษเช็ดปากของโรงแรม ทางที่รถวิ่งก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆ เมื่อใกล้ถึงจุดหมาย และแล้วก็มาหยุดที่บ้านชั้นเดียวเล็กๆหลังหนึ่ง ในซอยแคบๆนั้น แค่ด้านนอกของบ้าน ก็ทำเอากลุ่มของคุณป้าเอเลนนั้น รู้สึกเย็นเยือกกันทุกคน และเมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวเรียบๆหลังนี้ ก็สัมผัสได้ว่าที่นี่ไม่น่าใช่สถานที่ที่เรียกว่าวัดอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีพระพุทธรูปสีทองอร่าม ไม่มีควันธูปลอยอบอวลในอากาศ บรรยากาศในนี้ดูมืดๆอึมครึม แสงสว่างที่มีในห้องนั้น มาจากแสงเทียนในตะเกียงน้ำมัน ที่วางเรียงรายตามพื้นเท่านั้น ผนังของห้องก็ถูกตกแต่งด้วยเครื่องรางแปลกตาที่แขวนอยู่ตามขื่อ ที่นี่มันช่างดูคล้ายฉากในหนังสยองขวัญมากกว่า ไม่เหมือนวัดที่พวกเธอไปมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ที่ทั้งน่าเที่ยวและดูศักดิ์สิทธิ์น่ากราบไหว้ มันช่างแตกต่างจากที่นี่อย่างสิ้นเชิง กลุ่มของคุณป้าเอเลน พร้อมใจกันชะงักกึกอยู่หน้าห้อง อย่างพร้อมเพรียงโดยไม่ได้นัดหมาย พวกเธอมองเข้าไปด้านใน เห็นชาวบ้านท้องถิ่นราวๆ30 คน นั่งรวมกันอยู่เงียบๆ แต่สายตาของทุกคู่จับจ้องไปที่ ผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางเครื่องบูชาต่างๆ กลางห้อง พวกเธอมารู้ภายหลังว่า ชายคนนั้นคือ หมอผี ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขา เริ่มมีมากกว่าความกลัว และในที่สุด พวกเขาจึงตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปด้านใน กลุ่มของพวกเธอพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับคนท้องถิ่น พวกเธอค่อยๆคลานขยับเข้าไปด้านหน้า เพื่อให้ใกล้กับหมอผีให้มากที่สุด หมอผีคนนั้นสวดพึมพำนานเกือบชั่วโมง ควันไฟที่ลอยตลบอบอวน การเคลื่อนไหวของหมอผีในทุกท่วงท่า ดูเข้มขลังและเต็มไปด้วยพลัง แต่สำหรับคุณป้าเอเลนและเพื่อนๆ กลับรู้สึกว่าเหมือนได้ดูการแสดงที่น่าสนใจมากกว่า จะเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และพอพิธีใกล้เสร็จ หมอผีก็ลุกขึ้นยืน และชูบางสิ่งขึ้นเหนือหัว มันดูคล้ายสร้อยลูกไม้กลมๆเก่าๆ สีดำคล้ำๆ และเขาก็ประกาศออกมาว่า ประคำสามเส้นนี้เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปลุกเสกแล้ว จะสุ่มให้กับผู้โชคดี เพียงแค่3คนเท่านั้น และเมื่อหมอผีพูดจบ ทุกคนในห้องก็กรูกันไปเบียดเสียดข้างหน้า เพื่อที่จะแย่งกันเอาประคำนี้กันให้ได้ ไม่เว้นแม้แต่แก๊งของคุณป้าเอเลนด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประคำเหล่านี้เอาไปทำอะไร แต่ในเมื่อเป็นของฟรีและดูมีน้อย จนดูล้ำค่าแบบนี้ พวกเธอก็พร้อมใจกันชูมือเพื่อรอประคำจากหมอผีเช่นเดียวกัน และในที่สุดประคำหนึ่งเส้นก็ลอยมาคล้องคอของป้าเอเลนแบบพอดิบพอดี ป้าเอเลนดีใจอย่างที่สุด ร้องลั่นและหัวเราะด้วยความตื่นเต้นดีใจในความโชคดีของตัวเอง พร้อมกับยกประคำที่ได้ชูอวดเพื่อนด้วยความภูมิใจแบบสุดๆ และพูดว่านี่พวกเธอเห็นไหมล่ะ ว่าฉันโชคดีอยู่คนเดียวเลยนะ ที่ได้ประคำเส้นนี้ และช่องนี้ก็ได้ยกสุภาษิตจีนโบราณขึ้นมาเปรียบเปรยว่า อย่าโลภเพียงแค่ประโยชน์ที่ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จำเอาไว้ว่า ของฟรีไม่เคยมีในโลก ของฟรีมักจะแฝงด้วยราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และหลังจากได้ประคำแล้ว หมอผีก็ได้สอนบทสวดมนต์ภาษาไทยสั้นๆ ให้ทุกคนที่ได้ประคำท่องจำจนขึ้นใจ ก่อนกลับ หมอผีก็ได้กำชับว่า มนต์บทนี้จะช่วยเรียกโชคลาภความมั่งคั่ง และความรุ่งเรืองมาให้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องท่องด้วยจิตที่ศรัทธาทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ป้าเอเลนนั้นไม่ได้เข้าใจความหมายของบทสวดเลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยความที่มนต์นั้นสั้นๆ จังหวะติดหูเหมือนทำนองเพลง เธอจึงจำได้แม่น และฝึกท่องเบาๆ ตลอดทางที่กลับไปที่โรงแรมเพื่อจะได้ไม่ลืม เพื่อนๆ ต่างก็พากันอิจฉาในความโชคดีของคุณป้าเอเลน และแซวด้วยน้ำเสียงอิจฉาเล็กๆ ในความเป็นผู้โชคดีของป้าเอเลนว่า เอเลน ถ้าเธอรวยขึ้นเนี่ย ก็อย่าลืมเลี้ยงพวกฉันด้วยล่ะ ยิ่งเมื่อเพื่อนๆแซวป้าเอเลนก็ยิ่งภูมิอกภูมิใจ และรู้สึกว่าประคำเส้นนี้ช่างเป็นของขวัญล้ำค่าที่ประทานมาให้เธอแค่คนเดียว และวันต่อมาก็ถึงเวลาที่พวกเธอต้องกลับฮ่องกง ป้าเอเลนก็ไม่ลืมคำสั่งของหมอผีว่าต้องท่องบทสวดมนต์นี้ทุกคืนก่อนนอน เมื่อเธอกลับไปที่บ้าน เธอก็ยืนมองตัวเองในกระจกห้องน้ำและสวมประคำไว้ที่คอ พร้อมกับท่องภาวนามนต์ที่ได้มาซ้ำไปซ้ำมาทุกคืน ทุกคืน ผ่านไป2 สัปดาห์ ไม่มีแม้แต่โชคก้อนใหญ่ใดๆ และไม่มีหุ้นตัวไหนที่ขึ้นพรวดพรวด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือ เธอเริ่มได้ยินเสียงแว่วลึกลับ กระซิบเบาๆที่ข้างหูขวา ป้าเอเลนฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ภาษาที่เธอคุ้นเคยแน่นอน แต่ว่าคุณป้าก็กลับคิดว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นมาจากการที่เธอหมกมุ่นกับการเล่นไพ่นกกระจอกจนดึกดื่นมากกว่า มันก็เลยทำให้เธอเกิดอาการหูแว่ว และยิ่งเมื่อเธอเล่าอาการนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆของป้าเอเลนก็หัวเราะขบขันกันยกใหญ่ และแซวว่าป้าเอเลนหมกมุ่นกับพิธีกรรมที่ได้มาจากที่เมืองไทย มันก็เลยยิ่งทำให้ป้าเอเลนนั้นไม่ได้ใส่ใจอาการหูแว่วนั้นอีกเลย แต่เธอก็ยังสวดมนต์บทนั้นทุกคืน ทว่าเสียงแว่วนั้นกลับเริ่มดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ผิดปกติยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คืนหนึ่ง ขณะที่ป้าเอเลนเริ่มสวดมนต์อยู่หน้ากระจกเหมือนเฉกเช่นที่ทำในทุกค่ำคืน จู่ๆ มือของป้าเอเลนก็เริ่มเคลื่อนไหว นิ้วของเธอบิดงอเป็นสัญลักษณ์ประหลาดกลางอากาศ เหมือนพยายามวาดให้เป็นรูปยันอะไรสักอย่าง ป้าเอเลนตกใจสุดขีด พยายามฝืนไม่ให้ร่างกายขยับ แต่แขนของเธอกลับเหมือนถูกใครควบคุมเอาไว้ ให้ทำท่าทำทางต่างๆ ในเวลานี้เธอรู้สึกเหมือนตัวเอง เหมือนหุ่นเชิดตัวหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ป้าเอเลนตกใจแทบช็อก หยุดสวดมนต์บทนี้ทันที และเลิกใส่ประคำ แต่ว่าเสียงกระซิบในหูก็ไม่ได้หายไป และเมื่อถึงเวลาตี 3ไปจนถึงตี 4ทีไร ก็มักจะเกิดสิ่งแปลกๆกับตัวของเธอ ช่วงแรกๆ มือของเธอก็ขยับเองในช่วงเวลานั้น ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกตัวและลุกขึ้นมานั่ง แต่มือของเธอกลับไม่หยุดที่จะขยับ และก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ยิ่งนานวันเข้าก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวมากขึ้น เธอเริ่มฝันถึงเรื่องเดิมๆ ในความฝันนั้น เธอจะเห็นร่างของตัวเอง ยืนอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ บรรยากาศข้างในนั้น ชื้นๆและอึมครึม ทั้งร้อนและอบอ้าว บรรยากาศเหมือนที่ไหนสักที่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สิ่งที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ ป้าเอเลนเห็นร่างของตัวเอง เปลี่ยนเป็นผู้ชายวัย 40 กว่าๆ ผิวคล้ำทั้งตัวและแขน ผอมแห้ง แต่ว่าแขนกลับเหมือนมีกล้าม คล้ายๆกับคนที่กรำงานกลางแจ้งอย่างหนัก ผู้ชายคนนี้ในร่างของเธอกำลังตะโกนอะไรบางอย่างที่แปลไม่ออก แต่มันดังชัดเจน และยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นเสียงเหมือนด่าทอ ด้วยความโกรธเกรี้ยวแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ตรงหน้าของเขามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังร้องไห้อย่างหนัก ป้าเอเลนเริ่มรู้สึกตัว หายใจไม่ออก เหมือนความโกรธของผู้ชายคนนั้นส่งผ่านมาที่ร่างของเธอ จนป้าเอเลนรู้สึกตัวร้อน ตาผ้ามัว เหมือนตอนที่ตัวเองโกรธจัดๆ และจู่ๆฉากตรงหน้าก็เปลี่ยนไป ผู้ชายคนนั้นอยู่ดีๆ ก็วิ่งพุ่งกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง ป้าเอเลนตกใจจนสะดุ้งตื่นด้วยอาการหัวใจเต้นแรง เหงื่อท่วมกาย เธอฝันแบบนี้ติดต่อกัน จนในตอนนี้ ป้าเอเลนเริ่มกลายเป็นโรคนอนไม่หลับ และยิ่งฝันแบบเดิมทุกวัน มันยิ่งเหมือนว่ารายละเอียดของภาพตรงหน้าชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงร้องของหญิงสาว ความรู้สึกเมื่อเหยียบพื้นดินในกระท่อม ลมแรงบนดาดฟ้าที่สัมผัสได้ เธอเริ่มรู้สึกว่า นี่ไม่น่าจะใช่ความฝันซะแล้ว มันน่าจะเป็นความทรงจำของใครคนหนึ่ง แต่ที่แน่ๆ ความทรงจำนั้นไม่ใช่มาจากเธออย่างแน่นอน ป้าเอเลนเริ่มซูบผอมลงเรื่อยๆ จนเพื่อนๆของเธอเริ่มทักว่า เอเลน ทำไมหน้าตาของเธอดูโทรม ซีดเซียวอิดโรย และดูแก่ขึ้น เหมือนคนที่ป่วยหนักมากๆ ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์แบบนี้ล่ะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับป้าเอเลนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากประคำฟรีนั่น วันรุ่งขึ้น ป้าเอเลนจึงตัดสินใจเอาประคำที่เก็บไว้อย่างดีในลิ้นชัก ไปโยนทิ้งลงถังขยะทันที แต่ว่าต่อให้ทิ้งไปแล้ว แต่เสียงกระซิบที่ได้ยินก็ยังไม่หยุด ตรงกันข้ามมันกลับยิ่งเพิ่มความก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น เพราะเสียงนั้นจากที่เคยได้ยินแค่เฉพาะตอนกลางคืน แต่ว่าตอนนี้แม้แต่ช่วงกลางวัน เธอก็ได้ยินมันด้วย ป้าเอเลนเริ่มไปหาหมอ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เฉพาะทางหรือนักประสาทวิทยา เพื่อตรวจเช็คทั้งสแกนสมอง ตรวจเลือด แต่ผลก็ออกมาว่าทุกอย่างปกติ หมอทุกคนไม่สามารถหาสาเหตุของโรคที่เธอเป็นได้เลย ป้าเอเลนเริ่มนึกถึงไกด์ทัวร์ที่ดูแลพวกเธอตอนไปเที่ยวเมืองไทย บางทีเขาอาจจะช่วยฉันได้ เมื่อเธอคิดได้ดังนั้น จึงรีบโทรหาไกด์ทัวร์คนนั้นทันที และเล่าเรื่องราวทั้งหมดโดยไม่ปิดบัง พอไกด์ฟังเธอเล่าจบ เขาก็นิ่งไปพักใหญ่ ก่อนค่อยบอกอย่างช้าๆว่า เขาก็เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน แต่ก็ไม่บ่อยนัก เรื่องเล่าแบบนี้มีหมอผีไทยบางคนใช้วิชาไสยศาสตร์ หากินในทางที่ผิด พวกเขาจะเลือกเหยื่อเป็นนักท่องเที่ยว และทำพิธีกรรมที่เรียกว่า พิธีกรรมสาปแช่ง และให้ของบางอย่างกลับแบบฟรีๆ เช่นกรณีนี้ เมื่อพวกเขาเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้น และไม่มีทางออก อันดับแรกที่พวกเขาจะต้องนึกถึงก็คือ หมอผี และจะต้องกลับไปหาพวกเขาอีกครั้ง แน่นอนว่าการกลับไปแก้คำสาปในครั้งนี้ จะไม่ใช่เรื่องฟรีอีกต่อไป มันคือการรีดไถแบบหนึ่งที่ใช้อวิชชามาเป็นตัวหาเงิน ไกด์ของเธอรับปากว่าจะช่วยจัดการทุกอย่าง รวมถึงไปเป็นเพื่อนป้าเอเลนด้วย เขารีบจองตั๋วเครื่องบินให้ป้าเอเลนเลยภายในสัปดาห์นั้น แต่ทว่าเหมือนอะไรบางอย่าง พยายามขัดขวางไม่ให้ป้าเอเลนกลับมาที่เมืองไทย ทั้งเสียงกระซิบก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้น และแล้ววันที่เธอจะต้องเดินทางก็มาถึง ป้าเอเลนรีบมาสนามบินตั้งแต่เช้าด้วยสีหน้าที่เหน็ดเหนื่อย อ่อนแรง แต่ใจของเธอกลับมุ่งมั่น ว่ายังไงวันนี้ฉันก็ต้องกลับไปที่เมืองไทยให้ได้ แม้เสียงกระซิบนั้นจะดังข้างหูอย่างเกรี้ยวกราด แต่ป้าเอเลนพยายามทำเป็นไม่สนใจเสียงนั้น และเดินต่อแถวเข้าคิวรอตรวจเช็คความปลอดภัย แต่ทันใดนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทลง เธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล เพราะระหว่างที่ต่อแถว จู่ๆเธอก็เป็นลมล้มพับลงไป หมอได้เอ็กซเรย์ป้าเอเลนอย่างละเอียด ทั้งตรวจหลอดเลือดสมอง อาการลมชัก แต่ทุกอย่างปกติไม่มีอะไรที่ทำให้เธอเป็นลมได้เลย คุณหมอจึงได้ให้เธอนอนพักค้างคืนที่โรงพยาบาล เพื่อตรวจดูอาการให้แน่ใจอีกครั้ง แต่ในคืนนั้นเอง เวลา 3:47 น.
จู่ๆคุณป้าเอเลนก็ลุกจากเตียงและกระโดดพุ่งออกจากหน้าต่างโรงพยาบาลลงไป ในที่สุดเธอก็มาไม่ถึงเมืองไทย เพื่อนของป้าเอเลนที่ร่วมไปในทริปนั้นเป็นผู้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง เพื่อออกมาเตือนทุกคนว่า อย่าเข้าร่วมพิธีที่ไม่เข้าใจ และอย่าเอาของลึกลับที่คิดว่าได้ฟรี กลับไปอย่างเด็ดขาด และเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างคะ มีใครเจอเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้บ้างหรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ